ผมชัยวัฒน์ จันจิเรศรัศมี เรียกสั้นๆว่าตี้ เป็นรองกรรมการผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางอุดมขนส่ง บริษัทลำปางหลวงขนส่ง ห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางยูดีสโตน เรามีอาชีพรับจ้างขนส่งสินค้าและขายหิน สำหรับทำการก่อสร้าง ห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางอุดมขนส่งเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2500 หลังจากนั้นเราก็ได้ก่อตั้งบริษัทลำปางหลวงขนส่งและล่าสุดเราได้ ก่อตั้งอีกหนึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดเพื่อขยายธุรกิจที่เราทำขึ้นมาใหม่ ใน generation ใหม่ ผมเป็น generation ที่2 generation ที่2เป็นการทำงานที่ท้าทายพอสมควร ซึ่งเราจะต้องผนวก generation ก่อนกับ generation ที่ผมทำงาน ซึ่งก็ทำงานยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากจนทำไม่ได้ เราทำงานกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ ทำงานกับ ปูนนครหลวง นอกจากบรรทุก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ CP แล้วเราก็มีบรรทุกอาหารสำเร็จรูปของ CP ส่วนบริษัทที่เราเกิดขึ้นมาใหม่ ชื่อบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางยูดีสโตนนี่นะครับเราทำการขายหินอุตสาหกรรมหินก่อสร้างเราขายให้บริษัทนครหลวงโดยตรง ซึ่งเข้าแผ่นปูนที่จังหวัดเชียงใหม่ เราเพิ่งเริ่มงานได้มาไม่นาน แต่มันก็เป็นงานที่เกิดใน generation ที่2ของเรา ทางบริษัทของเราทั้ง3บริษัทมีรถทั้งหมดประมาณ80คัน เป็นรถ Isuzu 90% เรามี2รุ่นคือ GXS กับ FXZ เป็นรถเทรลเลอร์10ล้อพ่วงรถเทรลเลอร์เราออกรถมาเพื่อเราวิ่งระยะทางสั้น เราวิ่งเข้า plant ปูนนครหลวง ส่วนรถพ่วงก็มีเป็นรถทั้ง dump และไม่ dump เป็นรถพืชผลทางเกษตรเรามีวิ่งทางยาวหลายอย่างนะครับทั้งการเกษตรทั้งกระเบื้องทั้งอะไรทุกอย่าง แต่สิ่งที่รู้สึกดีคือ เรา ได้ไป ทำงานกับ สถานทูตอเมริกา เราได้ใช้รถอีซูซุเข้าไป เพราะเนื่องจากว่าเป็นรถที่ได้มาตรฐานเราส่งเข้าไปตรวจก่อนรถชนิดนี้ใช้ได้ไหม เขาก็เลยว่าอาจใช้ได้แล้วเราก็ได้ไปทำ เป็นรถเทรลเลอร์เพราะว่าข้างในนั้นเป็น ค่อนข้างที่จะคับแคบพอสมควรและเป็นสถานที่ที่เขาจำกัด เนื่องจากรถอีซูซุเป็นรถที่ดูลักษณะปราดเปรียว ผู้ว่าจ้างก็รู้สึกประทับใจสมรรถภาพตรงนี้ การส่งงานถึงไวกำลังของเครื่องเหลือเฟือ กับ น้ำหนักที่เราบรรทุกตามใต้ under กฎหมายของประเทศไทย มันแทบจะเหลือด้วยซ้ำไปในแรงเครื่องนะครับดูแลรักษาง่ายมากมันง่ายไปซะทุกอย่าง ในการที่เรามาใช้ Isuzu มันทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงนี่มากขึ้น ในสมรรถนะเครื่องมันดีจริงๆ ความประทับใจในด้านบริการนะครับรถเราเกิดปัญหา รวมไปถึงรถเราเสีย ระหว่างทาง ไม่ว่าดึกดื่นขนาดไหนแล้วก็โทรติดต่อเขาก็ไปดูแลให้ เป็นอะไรที่น่ารักมาก เป็นอะไรที่ ผมไม่เคยเจอ เหมือนเรา เป็นครอบครัวหนึ่งของเขาและเขาเป็นครอบครัวหนึ่งของเรา